สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า MT09 นะครับรถคันนี้นี่เป็นรถปี 2018 เลขไมล์ใน 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับสภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงรถใช้มือเดียวด้วยจะแต่งอะไรบ้างเลขไมล์แท้ไหมมาชมเลยครับ มาครับเลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาอยู่ที่ 6,960 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันกุญแจครบ 3 ดอกนะฮะหัวโช้คเดิมสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนสวยครับนี่ครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมสวยไม่มีรอยประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับนี่ครับปลอกแฮนด์เดิมมือคลัตช์ครับรวมถึงมือเบรกนะครับมือเบรกเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้นะครับประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับชุดถังครับเป็นสีถังเดิมนะครับไม่มีรอยบุบลักยิ้มฝาถังน้ำมันเดิมสวยไม่มีรอยนะฮะสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งคันนี้ครับมีการลื่นด้านข้างมาให้ด้วยนะครับเบาะนั่งนะครับเป็นหนังเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูครับแฟริ่งด้านข้างนะครับฝั่งขวาไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าว ด้านหน้าครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับเป็นสีแหมสีชมพูเลยนะฮะ แล้วก็โคมไฟหน้าครับไม่มีรอยนะฮะเห็นไหมครับใสๆเหมือนใหม่นะครับกระบอกโช้คคู่หน้า นะครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างเลยนะครับแล้วก็นี่ครับ บังโคลนหน้าครับเป็นของเดิมสีเดิมนะครับสีเดียวตัวรถนะฮะแล้วก็ยางด้านหน้าครับจะคงเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์เพราะนี่คือ 5,000 กิโลเมตรแท้นะครับแล้วก็นี่ครับล้อหน้าครับสติ๊กเกอร์เต็มนะครับไม่มีถลอกนะครับไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับผมดูนะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คนะครับมาถึงคาลิปเปอร์นะครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ คันนี้ครับมาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งตรงรุ่นครับนี่ครับมีโลโก้นะครับจากเป็นรูป MT09 นะครับ แล้วก็คอท่อด้านหน้าครับ สวยๆใสๆครับไม่มีคราบขี้ดินนะครับคราบตะกันต่างๆนะฮะไฟลิ่งฝั่งขวาสวยครับไม่มีรอยนะครับไม่มีแตกร้าวแน่นอนสติ๊กเกอร์เต็มนะครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยครับน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวพักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขายืดไปหลังไม่คดไม่งอนะฮะคันนี้มาพร้อมท่อแต่งทรง SC Project เป็นแบบ slip on ฟังเสียงท่อคันนี้กัน ไปครับ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับผมไม่มีสะดุดเลยคันนี้ นะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีถลอกไม่มีเฉือนกระแทกด้านข้างครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับ แล้วก็ล้อหลังครับนี่ครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะฮะ ยางหลังครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ 6,000 กิโลเมตรแท้นะฮะไฟท้ายเดิมสวย นะครับบังโคลนหลังเดิมครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนสำหรับคันนี้ครับ ฝั่งซ้ายครับนี่มาดูฝั่งซ้ายกันหน่อยโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถมาจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับ นะฮะนี่พักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะฮะฝาวาล์วเดิมสวยเช่นเดียวกันไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะ หน้าเครื่องครับคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับหน้าเครื่องแห้งใสไม่มีหยดเยิ้มนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายก็ไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาเลยฮะแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยครับผมเอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า MT09 2018 คันนี้ครับ 6,000 กิโล 269,000 บาทจากเริ่มต้นเพียง 33,550 บาทเท่านั้นสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมครับตอนนี้จะมีโปรโมชั่น ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพดีการันตีเลขไมล์แท้คุณต้องมาที่นี่เท่านั้นครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ